สวัสดีครับ ผมชื่อนายวงศกรเหรียญทอง รหัสนักศึกษา 540100162201 กลุ่ม DC08 ทำโครงงานเรื่องการศึกษาหลักการทำงานและการสร้างเครื่องพิมพ์3มิติชนิดเดลต้า ที่มาของโครงงานเกิดขึ้นจากได้มีการสังเกตถึงลักษณะการเคลื่อนที่ที่มีความน่าสนใจของหุ่นยนต์3แขนแบบเดลต้าที่ได้ถูกนำมาประยุกต์ใช้ในเครื่องพิมพ์3มิติแบบเดลต้าในระบบ FDM ครับสำหรับวัตถุประสงค์ของโครงงานนี้มีทั้งหมด 3 ข้อ ข้อแรกคือทำการศึกษาเครื่องพิมพ์3มิติชนิดเดลต้ายกตัวอย่างเช่น การศึกษาถึงองค์ประกอบต่างๆของเครื่องพิมพ์ การศึกษาถึงพื้นฐานการออกแบบของเครื่องพิมพ์ การศึกษาถึงหลักการทำงานของเครื่องพิมพ์ รวมไปถึงการศึกษาขั้นตอนการประกอบเครื่องพิมพ์ครับ ต่อมาข้อที่ 2 คือจะทำการสร้างเครื่องพิมพ์3มิติชนิดเดลต้ารุ่นที่เราเลือกนำมาออกแบบปรับปรุงใหม่ ซึ่งในโครงงานนี้จะเป็นเครื่องพิมพ์รุ่นโคเซล โดยตัวเครื่องจะมีความสูง 600 มิลลิเมตร กว้าง 300 มิลลิเมตร และจะใช้อลูมิเนียมโปรไฟล์ที่มีขนาดหน้าตัด 20 x 20 มิลลิเมตรเป็นหลัก วัตถุประสงค์ข้อที่ 3 หลังจากที่ทำการสร้างเครื่องพิมพ์เสร็จแล้ว เราจะทำการปรับจูนเครื่องพิมพ์ให้สามารถพิมพ์ชิ้นงาน 3 มิติได้อย่างมีคุณภาพมากขึ้นครับสำหรับรายละเอียดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง อันดับแรกเราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจถึงโครงสร้างของเครื่องพิมพ์ 3 มิติก่อนครับ โดยที่เครื่องพิมพ์ 3 มิติในโครงงานนี้จะเป็นเครื่องพิมพ์ 3 มิติในระบบ FDM ย่อมาจาก Field Deposition Modeling ซึ่งความหมายก็คือการสร้างชิ้นงาน 3 มิติ โดยการหลอมละลายและฉีดเนื้อวัสดุออกมาครับ เครื่องพิมพ์ 3 มิติโดยทั่วไปประกอบด้วยโครงสร้างหลักๆ 4 ส่วน คือส่วนของกลไก ส่วนของไฟฟ้า ส่วนของชุดหัวฉีด และส่วนของซอฟต์แวร์ครับ ส่วนแรกส่วนของกลไก ส่วนกลไกจะเป็นส่วนที่ทำให้หัวพิมพ์ของเราสามารถเคลื่อนที่ไปมาได้ครับ ก็จะเป็นพวกรางเลื่อนแบบต่างๆ มีจุดหมุนที่เป็น mechanism ลักษณะต่างๆ ส่วนที่ 2 จะเป็นส่วนของวงจรอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เกี่ยวกับไฟฟ้านะครับ ยกตัวอย่างเช่นมอเตอร์ Step Driver Motor ที่ทำหน้าที่ควบคุมมอเตอร์ ส่วนของ Power Supply ส่วนของ Limit Switch เป็นต้นครับ ส่วนที่ 3 จะเป็นส่วนของชุดหัวฉีด ชุดของหัวฉีดก็จะมี Heat Box ทำหน้าที่ผลิตความร้อนออกมา เพื่อหลอมละลายเนื้อวัสดุที่ใช้ในการพิมพ์ชิ้นงาน 3 มิติของเรา แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์วัดบริเวณความร้อนของ Heat Block ด้วย ส่วนช่วงบนขึ้นมาจะเป็นครีบเพื่อใช้สำหรับระบายความร้อน ไม่ให้วัสดุของเราร้อนจนหลอมละลายก่อนที่จะเข้าไปถึง chamber ของ Heat Box นะครับสำหรับสารวัสดุที่ใช้ในการผลิตชิ้นงานในระบบ FDM ที่นิยมใช้จะเป็นวัสดุที่เป็นพลาสติก เช่น ABS Acrylonitrile Butadiene Styrene และ PLA Polylactic Acid นะครับ ส่วนที่ 4 ส่วนของซอฟต์แวร์ ส่วนของซอฟต์แวร์หลักๆ ประกอบไปด้วย 2 ส่วนคือ ส่วนที่เป็นตัวเฟิร์มแวร์ คือส่วนที่ทำหน้าที่ควบคุมการเคลื่อนที่พื้นฐานต่างๆ ของเครื่องพิมพ์ และส่วนที่ 2 ทำหน้าที่แปลงไฟล์ CAD ให้อยู่ในรูปของ G-code เพื่อใช้ในการสั่งการเครื่องพิมพ์ครับ ซึ่งในโครงงานนี้จะใช้เฟิร์มแวร์ของ Marlin ในการโดยใช้ซอฟต์แวร์ Arduino ช่วยในการอัปโหลด และใช้โปรแกรม Ultimaker Cura ในการแปลงไฟล์ 3 มิติเป็น G-code นะครับ ต่อมาจะเป็นพื้นฐานการออกแบบเครื่องพิมพ์ 3 มิติชนิดเดลต้า สิ่งที่เราต้องคำนึงอย่างแรกคือ มุมของแขนที่อยู่ตรงบริเวณเคลื่อนที่ไปมาตรงกลางเครื่องพิมพ์ ซึ่งมุมนี้จะมีความสัมพันธ์กับมุม mini angle หรือมุมที่เล็กที่สุด และมุม mini angle นี้จะส่งผลต่อความเร็วในการเคลื่อนที่ของหัวพิมพ์ โดยเราจะพบว่าเสถียรภาพของแท่นกลางเครื่องจะลดลงเมื่อมุม mini angle มีค่าที่น้อยลง โดยจะมีความสัมพันธ์ดังตารางในรูปที่แสดงอยู่นะครับ มุมอัลฟาคือมุม mini angle ซึ่งจากความสัมพันธ์ข้างต้นนี้จะส่งผลกระทบต่อการออกแบบเครื่องพิมพ์ เพราะความยาวและน้ำหนักของแขนใหม่จะส่งผลต่อโหลดและการเสียรูปของแขน ซึ่งในกรณีที่เราต้องการพื้นที่พิมพ์ที่มากขึ้น จะทำให้โหลดและการเสียรูปของแขนมากยิ่งขึ้น จึงเป็นจุดที่ต้องพิจารณาเป็นอันดับแรก ในกลุ่มของ RepLab ซึ่งเป็นกลุ่มที่ไว้แลกเปลี่ยนความรู้และแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเครื่องพิมพ์ 3 มิติในระบบนี้ ได้ทำการทดลองหาขนาดของมุมของแขนที่เหมาะสมในการพิมพ์ชิ้นงาน 3 มิติ ซึ่งพบว่ามุมของแขนที่เหมาะสมในทางปฏิบัตินั้นจะมีค่าเท่ากับ 60 องศา ซึ่งจะทำให้เกิดมุม mini angle ประมาณ 20 องศาครับ ต่อมาเรามาดูหลักการทำงานเครื่องพิมพ์ 3 มิติชนิดเดลต้ากันครับสำหรับหลักการทำงานพบว่าตำแหน่งของหัวพิมพ์จะถูกควบคุมไม่เหมือนกับตำแหน่งของเครื่องพิมพ์ชนิดคาร์ทีเชียน ก็คือในเครื่องพิมพ์ชนิดคาร์ทีเชียนจะถูกควบคุมมอเตอร์ XYZ แยกกันอย่างอิสระ ส่วนแบบชนิดเดลต้าจะถูกควบคุมผ่านชุดของสมการที่เรียกว่า inverse kinematic หรือจลนศาสตร์แบบผกผัน ซึ่งเกิดจากการหาความสัมพันธ์ของระยะต่างๆ ของเครื่องพิมพ์โดยการทำการรวมจุดหมุนต่างๆ เข้าด้วยกันในทางทฤษฎีเพื่อลดตัวแปรลง และจากการหาความสัมพันธ์เราพบว่าแขนแต่ละแขนของเครื่องพิมพ์ 3 มิติชนิดเดลต้าจะมีสมการวงกลมเป็นของตัวเองทำให้เราสามารถทำนายลักษณะโปรไฟล์ของพื้นที่พิมพ์ในแนวระนาบได้ครับ ต่อมาในขั้นตอนการดำเนินงานสามารถแบ่งขั้นตอนใหญ่ๆ ได้ 4 ขั้นตอนดังนี้ 1. ทำการศึกษาเครื่องพิมพ์ 3 มิติชนิดเดลต้า 2. ทำการ list อุปกรณ์และทำการวาด CAD 3. ทำการสั่งอุปกรณ์และประกอบ ซึ่งในขั้นตอนการประกอบขั้นตอนที่ 3 นี้จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 12 ขั้นตอนก็จะมีขั้นตอนดังนี้ 1. ประกอบชุดแขนคาร์บอนไฟเบอร์ 2. ประกอบชุดจ่ายฟิลาเมนต์ 3. ประกอบชิ้นงานเฟรมมอเตอร์ 4. ประกอบมอเตอร์ 5. ประกอบชิ้นงานเฟรมท็อป 6. ประกอบชุดแคเลื่อน 7. ประกอบรวมครั้งที่ 1 8. ประกอบชุดแขนคาร์บอนไฟเบอร์เข้ากับแท่นกลาง 9. ประกอบสายพาน 10. ประกอบบอร์ด Arduino Mega และ LAMP 1.4 11. ประกอบวงจรและจัดสายไฟ 12. ประกอบรวม หลังจากประกอบเครื่องพิมพ์เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 4 คือทำการทดสอบและปรับปรุงเครื่องพิมพ์ ชิ้นงานแรกที่เราได้ทำการทดสอบพิมพ์คือชิ้นงาน XYZ 20 mm Calibration Cube ซึ่งนำมาจากเว็บไซต์ Thingiverse ของ User iDig 3D Printer ซึ่งเป็นชิ้นงานที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมลูกบาศก์ขนาด 20 มิลลิเมตรและสลักตัวอักษร XYZ ไว้ตามตำแหน่งต่างๆ ทำการเซตค่าต่างๆ โดยใช้ Profile Draft ในซอฟต์แวร์ Ultimaker Cura เวอร์ชัน 1.6 ยกตัวอย่างเช่น Layer Height 0.2 มิลลิเมตร Line Width 0.2 0.4 มิลลิเมตร Infill 20% Flow Rate 100% Print Speed 60 มิลลิเมตรต่อวินาที เป็นต้น ปัญหาหลักๆ ที่เกิดในการทดสอบพิมพ์ครั้งแรกได้แก่ 1. ขนาดไม่ถูกต้อง ก็คือเมื่อทำการวัดขนาดแล้วมีขนาดมากกว่าที่เราต้องการนะครับ 2. เกิดการหลอมละลาย เมื่อทำการพิมพ์ชิ้นงานสูงขึ้นมาในแนวแกน Z พบว่าเกิดความร้อนสะสมในเนื้อชิ้นงานจนชิ้นงานหลอมละลาย 3. เกิดการสลิป ก็คือเกิดการเลื่อนชั้นในแนวระนาบ XY ของเครื่องพิมพ์ทำให้ชิ้นงานที่ได้มีผิวไม่เรียบเนียน และมิติที่ไม่ถูกต้อง 4. เกิดการเสียตำแหน่ง หัวพิมพ์สูญเสียตำแหน่งการพิมพ์ไปอย่างสิ้นเชิงครับผมสำหรับการแก้ไขปัญหานั้น ปัญหาข้อแรกขนาดไม่ถูกต้อง แก้ไขได้โดยการปรับพารามิเตอร์ในเฟิร์มแวร์ซึ่งอยู่ในไฟล์ configuration.h ของ Marlin Firmware เวอร์ชัน1.1.9 บรรทัดที่ 689 และใช้โปรแกรม Arduino เวอร์ชัน1.8.7 ในการเปิดขึ้นมา บรรทัดนี้มีชื่อว่า sharp define default axis step per unit ซึ่งก็จะมีทั้งหมด 4 ช่องให้ใส่เป็นค่าตัวเลขนะครับ ความหมายก็คือเป็นสเต็ปในการหมุนของมอเตอร์ที่ควบคุมการหมุนของมอเตอร์ที่จะทำหน้าที่ฉีดเนื้อวัสดุฟิลาเมนต์ ตรงนี้ก็ให้ทำการปรับเพิ่มหรือลดให้เหมาะสม กรณีเพิ่มจะเป็นการฉีดเนื้อสารที่มากขึ้นครับ ปัญหาข้อที่ 2 ปัญหาการหลอมละลาย เราแก้ไขโดยการติดตั้งพัดลม โดยเราพบว่าเครื่องพิมพ์ 3 มิติที่ใช้หัวฉีดรุ่น E3D ในโครงงานนี้จำเป็นที่จะต้องใช้พัดลมอย่างน้อย 2 ตัว โดยตัวแรกจะเป่าบริเวณส่วนครีบทางเดินของฟิลาเมนต์เพื่อป้องกันการหลอมละลายมากเกินไป จนเกิดการอุดตันบริเวณหัวพิมพ์ พัดลมอีกตัวหนึ่งเป็นพัดลมที่คอยเป่าเพื่อลดอุณหภูมิที่สะสมในเนื้องานครับ ซึ่งตัวนี้จะสามารถควบคุมได้โดยซอฟต์แวร์ครับ ปัญหาข้อที่ 3 เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากอุปกรณ์ที่มีขนาดไม่ถูกต้อง หรือเกิดขึ้นจากการเซตระดับได้ไม่ดี เราแก้ไขปัญหานี้ได้โดยการติดตั้งตัวหน่วงบริเวณแขนคู่ขนาน และทำการ auto calibrate เครื่องพิมพ์ใหม่ ก็จะช่วยให้ปัญหานี้หายไปได้ครับ ต่อมาปัญหาที่ 4 ปัญหาการสูญเสียตำแหน่งของหัวพิมพ์ ลักษณะคือหัวพิมพ์สูญเสียตำแหน่งโดยที่ปลายของหัวพิมพ์กดลงในเนื้อชิ้นงานฉับพลันในขณะที่กำลังพิมพ์ชิ้นงานอยู่ จากการสืบค้นข้อมูลในกลุ่มของ RepLab พบว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากความเข้ากันได้ไม่ดีของตัวเฟิร์มแวร์และชุดฮาร์ดแวร์อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเกิดจากการคำนวณตำแหน่งได้ไม่ทันการเคลื่อนที่ของหัวพิมพ์ ปัญหานี้แก้ไขเฉพาะหน้าได้โดยการปรับลดความถี่หน้าจอแสดงผลของเครื่องพิมพ์ให้ลดต่ำลง และยังสามารถปรับค่าพารามิเตอร์ delta segment per second ในไฟล์ configuration.h ของเฟิร์มแวร์ให้สัมพันธ์กับอุปกรณ์ของเราในภายหลังได้อีกด้วย จากการทำโครงงานพบว่าเครื่องพิมพ์ 3 มิติชนิดเดลต้าถูกควบคุมการเคลื่อนที่โดยเซตของสมการ Inverse Kinematic คือมีการแปลงค่าตำแหน่งระหว่างแคร่และหัวพิมพ์ เพื่อใช้สั่งการเครื่องพิมพ์ให้พิมพ์ชิ้นงานที่เราต้องการ ซึ่งในการสร้างเครื่องพิมพ์ 3 มิติชนิดเดลต้าเราจะต้องคำนึงถึงค่าพารามิเตอร์หลายตัวที่เกี่ยวข้องกับแขนคู่ขนานทั้ง 3 แขนที่จับยึดแท่นกลาง เช่น วัสดุ น้ำหนัก มุม และความยาวของแขนเป็นต้น เนื่องจากจะส่งผลกระทบต่อคุณภาพของชิ้นงานที่เราพิมพ์ออกมา ปัจจุบันนะครับชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆของเครื่องพิมพ์ 3 มิติชนิดเดลต้าได้มีราคาถูกลงมาก ด้วยงบประมาณ 8,000 ถึง 9,000 บาท เราสามารถสร้างเครื่องพิมพ์ 3 มิติชนิดนี้ขึ้นมาใช้งานศึกษา หรือช่วยกันปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นได้ครับ สำหรับกลุ่ม DC08 Delta 3D Printer ขอจบการนำเสนอครับ ขอบคุณครับ